ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะทำ random ช่วงเวลาที่ยากลำบากของคุณและเขากำลังจะจบสิ้นลงตอนไหน และอีกนานเท่าไหร่ที่พวกคุณจะได้กลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันสักทีเนาะ ขอให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้นคนที่คุณมาถามถึงเพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณพลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ธิดาขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Five of Wands ในตอนนี้พลังงานตัวตนของคุณพบเจออุปสรรคปัญหาในชีวิตมีความขัดแย้งต่อสู้แย่งชิงมีทัศนคติไม่ตรงกันทำให้ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันกับคนรักก็ได้นะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่ๆหรือมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายมากจนเกินไปนั่นแหละทำให้พวกคุณมีปัญหาทะเลาะกัน แต่ตัวคุณกลับมาปกป้องความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ยังกอดความสัมพันธ์นี้อยู่ยังไม่ปล่อยง่ายๆยังมีความหวังที่จะกลับมาปรับจูนกลับมาปรับความเข้าใจกันอยู่เลยหรือไม่ถ้าไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องราวทะเลาะอะไรกันก็แสดงว่ามีความวุ่นวายเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ทำงานมีปัญหาเลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะใส่ใจดูแลกันมากพอสมควรทำให้อีกคนน้อยใจก็ได้นะ ขอพลังงานตัวตนของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงบ้าง Three of Cups ข่าวดีความสุขการเฉลิมฉลอง Five of Wands น่าจะมีความขัดแย้งเกี่ยวกับสายงานจริงๆด้วยหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน The Empress ถ้าพวกคุณทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก็จะได้ปรับความเข้าใจกันก็จะได้คืนดีกันแน่ๆจะมีความสุขเฉลิมฉลองไปด้วยกันคุณจะถูกรักมากมายคุณจะถูกดูแลเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีมากๆ บางคนจะมีลูกด้วยนะ จะได้รับข่าวดีแน่ๆ Nine of Swords คนคนนี้ชอบเป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อนโผงผางขาดสติเอาแต่ใจถ้าตัดสินใจหรือมีความปรารถนาอะไรแล้วเขาต้องทำให้สำเร็จมีความกล้าหาญชาญฉลาดมากๆไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรด้วยแล้วเขาชอบเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งเอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละนะ King of Pentacles และคนคนนี้ไม่ค่อยพูดด้วยไงไม่ชอบแสดงออกชอบเก็บความรู้สึกนิ่งๆเงียบๆถืออีโก้ของเขาอยู่นั่นแหละแต่เขาก็ยังรักและมั่นคงกับคุณอยู่เลยเขายังไม่ปล่อยคุณเหมือนกันนะเขายังอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณเขายังต้องการคุณ คุณก็ยังเป็นคนที่สำคัญคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เขาต้องการเป็นคนที่เขาปรารถนามากๆ The Hanged One คนคนนี้เขาได้กลับมาอยู่กับตัวเองเขาตื่นรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีมากๆแล้วเขาจะกลับมาจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีเขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณ เร็วๆนี้ อุปสรรคปัญหาของพวกคุณที่ยากลำบากเขาจะกลับมาจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบสิ้นลงเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณเพราะเขายังรักคุณมากมายคุณคือ The Empress ของเขาเขาอยากได้คุณเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกเขาไม่ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขเพราะคุณยังเป็นคนที่มีค่ามีอิทธิพลต่อใจเขามากๆเขายังกอดคุณเอาไว้อย่างแน่นเขาไม่ปล่อยคุณง่ายๆหรอกนะธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาด้วยนะในตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ Princess of Pentacles คุณก็คิดถึงเขาอยู่มากมายยังมั่นคงพวกคุณก็ยังเป็นคนที่มีค่ายังมีความสำคัญต่อความรู้สึกต่อกันอยู่มากๆยังเป็นคนที่สำคัญต่อใจของกันและกันอยู่เลยนะยังไม่ปล่อยกันง่ายๆหรอกนะคะ คุณก็อยากให้เขากลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น Three of Wands พวกคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกันแน่ๆต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะแต่คุณก็ยังรอคอยให้คนคนนี้กลับมาปรับความเข้าใจกันคุณก็อยากให้เขาลดอีโก้ลงบ้างให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ เดทบางคนจบกันไปหันหลังจากกันไปแล้วจริงๆนั่นแหละนะแต่ก็ยังรอคอยที่จะกลับมาพบมาเจอกันรอคอยที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณก็อยากให้เขากลับมาทำงานต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากให้เขาตั้งอกตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปด้วยกันได้อีกยาวไกลให้เขากลับมาดูแลเติมเต็มความสุขให้คุณนั่นแหละนะ Two of Wands คนคนนี้คือคนที่คุณวาดฝันอนาคตที่จะสร้างร่วมกันกับเขาอย่างมั่นคงในตอนนี้คุณและเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ติดต่อกันแล้วเงียบหายจากกันแล้วแต่คุณก็ยังรอคอยเขาอย่างมีความหวังที่จะกลับมามีกันและกันในชีวิตอีกครั้งคุณก็อยากให้เขากลับมาปรับความเข้าใจอยากให้เขากลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นแหละนะเพราะเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่ของคุณเขาก็ยังมีค่ามีผลมีอิทธิพลต่อใจคุณมากๆเหมือนกัน คุณอยากให้เขา take action อยากให้เขาแสดงออกว่ายังต้องการคุณคุณอยากให้เขากลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้คุณอยากให้เขาเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่ายังไงก็อย่าปล่อยมือกันง่ายๆคุณก็พร้อมให้อภัยเขาได้เสมอนั่นแหละนะคุณก็ยังรอคอยอย่างมีความหวังที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กันตลอดไป เพราะคนคนนี้ก็ยังเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่มีค่าต่อใจคุณมากๆเหมือนกันนะคะ ธิดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาก็ยังเศร้าเสียใจผิดหวังที่ทำให้ถ้วยล้มมันเป็นความรักที่ยังตัดไม่ขาดเขายังมีความรู้สึกที่ผิดหวังเสียใจมากๆในตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากมายมีความรู้สึกที่อยากจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งเพราะมันมีสายรุ้งขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้ จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่เขาจะกลับมาพิชิตใจคุณเขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณให้ได้เขาจะกลับมาขอโอกาสที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณนั่นแหละนะและถ้าคุณให้โอกาสเขาเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นสิ่งที่สวยงามเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นจะทำให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจเขาไม่ทำเรื่องราวให้คุณเครียดผิดหวังเสียใจอีกแล้ว และในตอนนี้คนคนนี้ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเขารับรู้ความรู้สึกของตัวเองมากๆเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้และมันช่างเป็นช่วงเวลาที่เหงาอ้างว้างไม่มีความสุขเลยจริงๆเขาต้องการคุณนะในตอนนี้เขาจะกลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณเขาจะกลับมา take action แน่ๆ เขาเหนื่อยกายเหนื่อยใจมากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะเอาจริงๆนะในตอนนี้คุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆเขาคิดถึงคุณเหลือเกินเขาอยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้ เขาเหงาอ้างว้างเขาเสียใจมากๆที่ไม่มีคุณเขาทำให้ถ้วยมันล้มเพราะคนคนนี้เหมือนเขาได้ไปลำบากเขาไปตื่นรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วเหมือนเขาได้ไปชดใช้วิบากกรรมของเขาและในตอนนี้คิดถึงคุณมากมายและจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ จะมีความพยายามมุ่งมั่นที่จะสู้เพื่อที่จะมีคุณอีกครั้งไม่ว่ายังไงก็ตามเขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆถึงแม้มีอุปสรรคปัญหามาขวางกั้นก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆจะมีความพยายามมุ่งมั่นที่จะ take action เขาอยากเข้าหาคุณเขามีความปรารถนาในตัวคุณมากๆเขาจะกลับมาจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันราบรื่นให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีและจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะคอยเติมเต็มความสุขให้คุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจมากๆเพราะเขารักคุณมากมายคุณคือ The Empress ของเขานั่นแหละนะ หรือไม่คนคนนี้ช่วงนี้งานหนักงานเยอะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยเขามีความรับผิดชอบสูงเขากำลังเคลียร์กำลังจัดการแก้ไขปัญหางานของเขาให้จบสิ้นลงแล้วเขาจะกลับมา หาคุณเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณในชีวิตนั่นแหละนะ ไม่ว่ายังไงเขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะเขาต้องการคุณมากๆในตอนนี้รักคุณเหลือเกิน เสียใจมากมายคนคนนี้ผิดหวัง กับตัวเองมากๆที่ทำให้คุณมีประเด็นกันพวกคุณน่าจะหันหลังจากกันไปแล้วคนคนนี้เขายังอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆเลยนะ สายรุ้งสายรุ้งไม่ว่ายังไงก็ตามตัดไม่ขาดแน่นอนความสัมพันธ์นี้อยากกลับมาคืนดีอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ในตอนนี้ผิดหวังเสียใจเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีมากๆเวลาไม่มีคุณมันอ้างว้างขนาดไหนแล้วเขาคิดได้แล้วด้วยนะคนคนนี้เขามีการตื่นรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งแน่ๆ The Magician กำลังเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณจริงๆด้วยคนคนนี้ เขาคิดได้แล้วและเขาสำนึกมากๆแล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกลับมาเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้ว ไม่ยอมเสียคุณไปอีกแล้วจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้ จะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแน่ๆ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะพวกคุณน่าจะหันหลังจากกันไปแล้วจริงๆนั่นแหละนะเขายังมีความรักความมั่นคงกับคุณเขาต้องการคุณมากๆไม่ว่ายังไงเขาอยากอยู่ในชีวิตของคุณนะ เพราะคุณคือความสุขของเขานั่นเองเขาจะอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้เขาพยายามที่จะปรับตัวเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณและเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆเลยนะ เขาคิดถึงคุณเหลือเกิน The Moon เหงาเศร้าอ้างว้างจริงๆด้วยเวลาที่ไม่มีคุณช่วงเวลานี้เขาเหงาเหลือเกินพลังงานของคนคนนี้คิดมากคิดเยอะคิดถึงคุณมากมายไม่สามารถที่จะลืมคุณได้อยากกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กับคุณแน่ๆจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะเขามีความพยายามมุ่งมั่นสู้และอดทนเป็นอย่างมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพิชิตใจคุณอีกครั้ง ไม่ว่ายังไงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีเขาจะกลับมาทำงานต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างสม่ำเสมอเขามีความตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างมาก ช่วงเวลาที่พวกคุณยากลำบากด้วยกันมันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วนะคนคนนี้เขามีการเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ ธิดาขอให้ไพ่แนะนำ ต่อจากนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรแล้วช่วงเวลาที่พวกคุณยากลำบากของคุณและเขามันกำลังจะจบสิ้นลงตอนไหนและอีกนานเมื่อไหร่พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขคะ Justice เขากลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันถูกต้องคู่ควรเหมาะสมกับคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้จะให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณแล้วนะ The Magician ขึ้นมาอีกแล้วมีความตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ The World อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเขากำลังจัดการแก้ไขให้มันจบสิ้นลงแล้วนะพวกคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกันบางคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนแต่ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองคุณกลับมาปกป้องความรู้สึกของตัวเองคุณเข้ามาอยู่ในกรอบป้องกันของตัวเองเป็นอย่างดีมากๆคุณไม่ให้ใครเข้ามาล้ำเส้นคุณง่ายๆคุณไม่ยอมใครอีกแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามคุณกลับมาปกป้องความรู้สึกของตัวเองมากๆถ้าเข้ามาไม่ดีคุณก็ไม่สนใจแล้วต่อจากนี้นะ แต่เขารักคุณมากมายช่วงเวลาที่เขาไม่มีคุณอ่ะเขาเพิ่งจะตื่นรู้เข้าใจรับรู้ความรู้สึกของตัวเองความต้องการของตัวเองมากๆว่าคิดถึงคุณเหลือเกินรักคุณมากมายขาดคุณไม่ได้ชีวิตนี้ต้องการแค่คุณคนเดียวไม่สนใจใครทั้งนั้น และคุณเป็นที่หนึ่งในดวงใจเป็น The Empress ในใจเขาเขาต้องการคุณมากๆในตอนนี้นะคิดถึงคุณมาก คุณมีค่ามีอิทธิพลต่อใจเขาเหลือเกินไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะสู้เพื่อที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เขาไม่ยอมปล่อยคุณง่ายๆหรอกนะคนคนนี้เขายังกอดคุณเอาไว้อย่างแน่นในตอนนี้คนคนนี้มีความรับผิดชอบเชื่อถือได้มีความร่ำรวยมั่นคงแล้วด้วยเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณ เพราะเขายังรักคุณจริงๆนะเขาต้องการคุณอย่างมากเขาไม่ปล่อยคุณง่ายๆหรอกนะคุณยังมีค่าต่อใจเขาเหลือเกิน Queen of Swords เพราะคุณกลับมารักตัวเองปกป้องความรู้สึกของตัวเองจริงๆนั่นแหละนะแล้วคุณเอาจริงเอาจังแล้วเขากลัวคุณมากมาย เขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเขาบอกว่ากลับมารักกันครั้งนี้ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณคุ้มค่ากับการรอคอยที่ช่วงเวลาที่พวกคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาจะเข้ามาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ คุณอยู่กับเขาคุณจะสุขสบายแน่ๆ Two of Wands อยู่ห่างไกลกันจริงๆทั้ง The World ทั้ง Two of Wands พวกคุณน่าจะอยู่คนละประเทศได้เลยนะต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะคะ Temperance พวกคุณไม่ตัดกันไม่ขาดสายสัมพันธ์ยังเชื่อมโยงกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่นไม่ว่ายังไงก็ตามพวกคุณจะได้คืนดีกันแน่ๆคนคนนี้เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณเพราะเขาวาดฝันอนาคต มีแค่คุณและเขาคุณยังเป็นคนที่ใช่คนที่เขาปรารถนามากๆด้วย เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณแน่ๆ Six of Pentacles พวกคุณจะได้คืนดีกันนะบางคนเป็นรักกับเขาอยากดูแลเขาอยากมอบสิ่งที่ดีๆให้คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะมาพิชิตใจคุณให้ได้ เขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งนะ คนคนนี้เขายังไม่ปล่อยคุณไม่ว่าพวกคุณอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนเขาก็ยังมีความรู้สึก รักและมั่นคงกับคุณมากๆอยู่เลยถึงแม้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะโคลงเคลงก็ตามแต่เขาจะพยายาม กลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสานต่อเดินหน้าไปสู่ความมั่นคงแข็งแกร่งไปด้วยกันมีแค่คุณและเขา แล้วต่อจากนี้เขาจะกลับมาดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีมากๆมันคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณมากๆเหมือนกันนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคู่ควรกับคุณแล้วความรักครั้งนี้ คุณจะภูมิใจในตัวเขามากๆเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขสบายอกสบายใจไม่มีเรื่องราวให้เครียดคิดมากอีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักที่เป็นความยากลำบากของพวกคุณมันได้จบสิ้นลงแล้วแหละนะต่อจากนี้มันจะเป็นเส้นทางที่จะมีแต่ความสุข ความเข้าอกเข้าใจกันมีแค่กันและกันนี่แหละนะคะช่วงเวลาที่พวกคุณจบกันไปหันหลังจากกันไปไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันนั่นแหละมันถึงทำให้คุณมีค่ามีผลมีอิทธิพลต่อใจเขามากมายช่วงเวลาที่เขาไม่มีคุณมันทำให้เขาเหงาอ้างว้างขาดคุณไม่ได้นั่นเองแล้วเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากๆคนคนนี้รับรู้รับทราบแล้ว ว่าไม่มีคุณไม่ได้เขาต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตของเขา เพราะคุณคือคนที่มีค่าคนที่ใช่คุณคือคนที่สำคัญที่สุดเขาต้องการแค่คุณและต่อจากนี้ จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจอีกแล้วนะ นั่นแหละนะคะสูญเสียกันแล้วถึงจะรู้ค่าของกันและกัน กลับมาครั้งนี้จะไม่มีทางแยกจากกันแล้วนะคนคนนี้เขาได้ตื่นรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วเขาจะกอดคุณเอาไว้อย่างแน่นเขาจะห่วงแหนคุณมากๆเขาจะมีแค่คุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ จะอยู่เคียงข้างครองคู่กับคุณไม่จากคุณไปไหนแล้วคนคนนี้เขารักคุณจริงๆนะเราจะไปถามไพ่ ขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ Slow down ช้าๆลงหน่อยก็ได้นะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักผ่อนไม่ต้องเครียดคิดมากอะไรแล้วแล้วต่อจากนี้คุณกำลังจะตื่นจากฝันร้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณจะมีความสุขความสบายอกสบายใจมากๆ นี่แหละนะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คุณสองคนได้พบเจอรักแท้ ถ้าไม่มีการเลิกลาห่างเหินห่างหายกันไปเขาก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเขาก็ไม่รู้ว่าเขารักคุณมากมายขนาดนี้และต่อจากนี้เขาจะทนุถนอมเอาอกเอาใจคุณเป็นอย่างดีคุณจะถูกรักมากๆ Speak the language of love พูดจาภาษารักต่อกันนะมีอะไรให้ปรับความเข้าใจพูดคุยกันนะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งแล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนจะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างมากและจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆด้วย Spiritual Quest ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณไม่ได้ง่ายจริงๆด้วยเพราะพวกคุณมาเพื่อยกระดับจิตวิญญาณนั่นเองมีเรื่องราวมีประเด็นที่ทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกกันแน่ๆมันจะต้องมีช่วงเวลาที่พวกคุณได้แยกจากกันเดินหันหลังจากกันไปก่อนเพื่อให้ตัวคุณได้กลับมารักตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองนั่นแหละนะคู่นี้มีบททดสอบที่หนักเหมือนกันพวกคุณเป็นครูสอนกันและกันนั่นแหละนะไม่ว่ามีเรื่องราวอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนคุณก็อย่าได้โกรธได้ตัดสินเขาเลยถ้าพวกคุณสองคนไม่ใช่เนื้อคู่กันเป็นแค่คู่วิบากที่ต้องมาชดใช้กันคือคุณได้ชดใช้คืนให้เขาหมดแล้วแหละนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้จับแยกพวกคุณ แยกจากกันจบกันไปเพื่อให้คุณได้ไปเจอคู่ครองตัวจริงของคุณและคนคนนี้เขารอที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นะเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณ พวกคุณจะมีความรักที่มีความสุขมากมายจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกันมากๆไม่เหมือนความรักที่ผ่านมาแน่นอนนะแต่ถ้าคุณสองคนเป็นคู่กัน สายสัมพันธ์พวกคุณมันยังเชื่อมโยงจิตเชื่อมยังโยงใจกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่นไม่ว่ามีเรื่องมีประเด็นมีทะเลาะอะไรกันจบกันไปแล้วหรือเงียบหายจากกันก็ตาม แต่ไม่สามารถที่จะลืมกันได้ยังมีความรักความคิดถึงกันและกันอยู่เสมอยังอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันอยู่เลยแค่มีบททดสอบเข้ามากั้นระหว่างคุณและเขานั่นเองแต่พอคุณผ่านบททดสอบมาได้แล้วยิ่งจะรักกันมากมายความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นรักแท้ของกันและกันนั่นแหละนะไม่ว่ายังไงก็ตามพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆธิดามองว่าไม่นานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพวกคุณกลับมาคืนดีกันพวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันแน่นอนนะแล้วกลับมารักกันครั้งนี้ความรักความสัมพันธ์จะมีแต่ความสุขความมั่นคงมั่งคั่งไปด้วยกันอยู่ด้วยกันจะมีแต่ความสบายอกสบายใจมากๆจะไม่มีเรื่องราวให้แยกจากพวกคุณไปไหนอีกแล้ว แล้วกลับมาครั้งนี้คุณจะถูกรักมากมายเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจจะไม่มีเรื่องราวให้เครียดคิดมากอีกแล้วนี่แหละนะความรักของคุณและเขา มีบททดสอบเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆมันทำให้พวกคุณทะเลาะกันเลิกลากันไปก่อนนั่นแหละนะถึงจะเห็นคุณค่าในตัวกันและกันกลับมาครั้งนี้ก็จะเป็นรักแท้ของกันและกันพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันและจะเป็นความสุขของกันและกันอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะคะ ไม่แยกจากกันไปไหนอีกแล้ว Beginning อยู่ด้วยกันจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมากๆความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งจะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณ Empowerment คุณมาเพื่อพัฒนาด้านจิตวิญญาณของตัวเองจริงๆด้วยในตอนนี้บางคนกำลังอยู่ขั้นตอนการตื่นรู้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงนั่นแหละนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคของคุณมันทำให้คุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมีสติในการใช้ชีวิตเป็นอย่างดีมากๆและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาที่คุณต้องการเร็วๆนี้คุณจะประสบผลสำเร็จขอแค่คุณอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆให้คุณมีความสู้และพยายามเป็นอย่างมากอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะและต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความสงบมากๆเลยนะ No place like home ไม่ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้ เขาจะกลับมาบ้านของเขาบ้านที่จะมีแต่ความสุขความอบอุ่นความปลอดภัย อยู่ที่ไหนก็ตามเขาก็คิดกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแน่นอนนะเพราะคุณคือบ้านของเขาคุณพยายามทำบ้านของคุณให้น่าอยู่มีแต่ความสุขความเข้าอกเข้าใจอยู่แล้วมีแต่ความสงบสุขรวมไปถึงบ้านทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ Come to the egg จากนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีมากๆแต่คุณต้องออกจากคอมฟอร์ทโซนนะคุณอย่ายึดติดคุณอย่าอยู่ที่เดิมให้คุณออกไปเที่ยวไปรีแลกซ์บ้างแล้วคุณจะมีความสุขความสงบมากขึ้น Milk and Honey กลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่อย่างสวยงามจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกันมีความรักที่หอมหวานสดใสร่าเริงเบิกบานใจไปด้วยกัน Children พวกคุณจะได้กลับมาจีบกันใหม่แน่ๆจะได้กลับมาเรียนรู้กันและกันอีกครั้งความรักครั้งนี้จะไม่มีเรื่องราวให้เครียดคิดมากแล้วนะจะมีแต่ความสนุกสนานเบิกบานใจไปด้วยกันเหมือน14อีกครั้ง Free yourself ให้คุณปลดปล่อยตัวเองออกมานะเนี่ยบางคนไม่กล้าออกจาก comfort zone ของตัวเองเลยบางคนมีอดีตที่ไม่ดียังมีความฝังใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาอยู่เลยยังไม่สามารถที่จะลืมได้ยังมีความกลัวเข็ดกับความรักไปเลยก็ได้ ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นั่นแหละนะให้คุณพยายามปลดปล่อยตัวเองออกมาอย่าปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองเลยนะเพราะต่อจากนี้คุณกำลังจะก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างมาได้มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆคุณจะมีความสุขความสบายอกสบายใจชีวิตของคุณจะราบรื่นมากขึ้นแล้วนะแล้วบางคนบล็อกกันอยู่มันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้ปลดบล็อกกันจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วแหละนะFinancial and Career ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณเพียงเพราะพวกคุณมีหนี้ที่ต้องชดใช้กันบางคนเป็นหนี้กันตั้งแต่อดีตชาติกลับมาชาติภพนี้ก็จะได้มาชดใช้คืนให้กันนั่นแหละ ไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าพวกคุณคืนให้กันหมดแล้วจะได้กลับมาครองคู่กันเป็นรักแท้จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันต่อจากนี้จะมีความรักที่มีความสุขเข้าอกเข้าใจกันมากมายอยู่ด้วยกันจะมีแต่ความร่ำรวยมั่งคงมั่งคั่งไปด้วยกันมากๆคุณจะถูกทนุถนอมเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีคนคนนี้ก็จะให้เกียรติยกย่องในตัวคุณมากๆเขาจะเห็นคุณค่าคุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจแล้วไม่ต้องห่วงนะ คุณจะมีความสุขคุณจะถูกรักมากมายต่อจากนี้นะคะขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ